ครับก็สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับอ่าจริงๆผมกะจะไม่อ่าถ่ายแล้วแหละ แต่อ่าเผื่อเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับจะแดมอ่าเจ้าตัว หลังคาอ่ะแบบนี้นะครับ ซึ่ง อ่าช่วงนี้นะครับอากาศร้อนนะครับ ผมก็รู้สึกว่าอ่ารถผมเนี่ย อ่าเวลาจอดตากแดดนี่อุณหภูมิปาไปห้าสิบ ห้าสิบกว่าองศานะครับ อ่าสาเหตุที่ผมรู้นะครับอ่าพอดีผมติดเจ้าตัว อ่าที่วัดอุณหภูมิไว้นะครับ อ่าถ้าสังเกตนะเนี่ยครับ อาจจะไม่เห็นเท่าไหร่ เงินเงินอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่นะครับก็อ่าด้านบน ของเจ้าตัว Vios นะครับ ก็จะแบ่งเป็นสี่ส่วน ผมแบ่งเป็นสี่ส่วนนะ ก็จะมีตรงบริเวณด้านหน้าหนึ่งคานกลางอีกหนึ่ง อ่าด้านหลังอีกสองนะครับ เห็นไหมตรงนู้น ซึ่งผมทำการอ่า ติดแผ่นแดมไปแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนแรกผมก็จะทำเป็นตะข่ายก่อนนะครับอ่ะประมาณนี้ อาจจะไม่ตรงนะครับอ่ะเพราะว่าผมไม่ได้ถอดเจ้าตัว อ่าเจ้าตัวฟูกตัวนี้ออกนะครับอ่าสักหลาดตัวข้างบนนี้นะครับ ผมเอาไว้อย่างนี้นะ อ่าประมาณนี้นะครับ ผมก็จะติดเสร็จแล้ว เดี๋ยวที่เหลือก็เดี๋ยวผมจะเอาแผ่นแดมนะครับ ลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะเท่ากับว่าผมแดมไปทั้งหมดสามชั้นนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่านี่นะครับ หลังจากที่ผมทำการไล่ติดแผ่นแดมเรียบร้อยนะครับ แผ่นแดมตัวชั้นที่สามนะครับ ผมจะใช้เป็นของกิฟนะ อ่ะนี่นะครับ ก็ ติดเต็มเรียบร้อยประมาณนี้ นี่นะครับ อ่ะนี่นะด้านหลังนะครับ จะสังเกตเห็นตรงนี้นะครับ จะเหลือนิดนึงนะพอดีของผมหมดแล้ว ก็จะติดได้ประมาณนี้นะครับ อ่าซึ่งเจ้าตัวแผ่นแดมกิฟนะครับ ผมซื้อมาจำนวนสอง สองกล่องนะครับ สองกล่องก็จะใช้ได้ประมาณอ่า สามส่วนจะมีส่วนนี้ ส่วนนี้แล้วก็ส่วนนี้นะครับ ส่วนตรงนี้จะได้นิดนึง หนึ่งส่วนสองนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับอ่า ที่เหลือก็ใช้ของอ่าตัวคานนะครับ มาช่วยแดมเพิ่มเข้าไปอีกหน่อย ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อ่ะก็หลังจากติดเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการติดเจ้าตัวฉนวนตัวนี้ เข้าไปนะครับ อ่าก็หลังจากที่ผมทำการติดแผ่นแดมไปนะครับ ก็ อ่าผมก็ทำการติดเจ้าตัว อ่า ฟูกหลังคาตัวนี้นะครับอ่าใส่กลับคืนนะครับอ่าแล้วก็ใส่มือโหนนะครับ มือจับตรงนู้น อ่าก็จะมีทั้งหมดสามจุดนะครับหนึ่ง สองนะครับ แล้วก็ฝั่งมุมนี้อีกหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสาม แล้วก็ ใส่เจ้าตัวที่บังแดดนะครับ อีกสองนะครับอ่าแล้วก็เจ้าตัวหลอดไฟนะครับ อีกสองจุด ประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเคาะให้ดูนะครับ ว่าจะแน่นขนาดไหนนะ อ่ะ อ่ะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ เสียงแน่นนะครับ มีนะ เดี๋ยวลองเคาะข้างๆดูครับ ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ แน่นๆ ก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ท่านใดนะครับ สนใจที่จะทำการแดมหลังคานะครับ ก็ ลองดูเป็นแนวทางนะครับ คลิปนี้ก็ผมไม่ได้ทำละเอียดนะ พอดีถ่ายคนเดียวนะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้าได้ถ่ายทำคันอื่นก็เดี๋ยวจะพยายามอัดคลิปให้นะครับ ก็คลิปนี้ถือว่าเป็นแนวทางสำหรับคนที่ อยากจะลองแดมเองนะครับ แล้วก็แก้ปัญหาอาการรถร้อนนะครับ ของผมปกตินี่เวลา จอดตากแดดไว้ก็ปาไปประมาณห้าสิบองศากว่านะครับ ก็ ถือว่าร้อนมากนะครับ อันนี้ก็ลองติดแผ่นแดมเข้าไปแล้วก็ ช่วยลดลงมาได้บ้างนะครับ ดีกว่า ไม่ลดเลย ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับการเข้ามารับชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ